สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสดๆเราอยู่ที่บ้านหนองศาลานะครับดูตำบลบึงบลูนะครับอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องก็เลยมาจับจองมองหาที่นั่งกันแล้วนะครับวันนี้บรรยากาศดีครับ สำหรับงานคืนนี้บัตร120 บาทอุ๋งอิ๋งขายตัวอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวพายางไปเล่นน้ำ ไม่ได้เวลาเช็คเสียงเช็ค sound ครับอาจารย์นักดนตรีกำลังตั้งของนะครับ เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มหอดแจ้งจ้างปางคือเก่าครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษว่างแล้วก็ออกมา เบิ่งมาชมลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นได้เลยนะครับ เป็นแต่ม้วนแต่ห้องขายตัวดังไปหอดทั้งหลังเลย
มันไม่เป็นตะมวนดอกได้ยินเสียงผู้สาวซื่อๆพอก็เลยอยากออกมา
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ที่ว่าได้ยินเสียงผู้สาวแท้
FC ของกินแบบเพียวเลย
เว้ย คือว่าเอาทุเรียนมาฝาก
อ๋อมีทุเรียนอีก
<laughs> แล้วซื้ออายังเกาะ แล้วซื้ออายังกับพี่น้องพ่อเอกไหม
ไปตลอดเลย ครั้งที่สองแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเบ้ยโอ้ย <laughs> ตาเพิ่นดีแท้ๆดิ
นี่ถ่ายรูปแล้วลูกไม่ได้ลูก
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับ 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 ครับคุณแม่ <laughs> สุดยอดเลยครับ มาลุ้นกันครับ คนจะเยอะหรือเปล่าสำหรับงานคืนนี้ อย่างไง เอา อย่างก็พัดเห็นอย่างยุพอก็ยืนถ่ายคลิปไปสิ ยิ้มหน่อยลูก
นี่ถ่ายตรงนี้อันนี้ก็ไปเอาถ่ายน้ำพอดีก็ได้
ขอบคุณครับ
เอาไว้ รอนะครับน้อง ไปเห็นในบ้าน
สวัสดีครับ
กบินบุรีครับผมกบินบุรีนะครับ
เดี๋ยวก็เห็น อุ๋งอิ๋ง
ที่23นะครับที่23ที่
ยิ้มหน่อยลูก เออ ยิ้ม
กบินบุรีปราจีนครับ ที่23นี้นะครับ
ไก่ดื้อไม่ได้ไปข้างในก่อน ไปเขาไปข้างในก่อน ไปดูคนสวย
โอ้โห โอ้โห คุณน้องขา
อ้าว ไฟดับแล้วครับบัดนี้พี่น้อง มืดตึ๊บเลยบัดนี้
จึบเลย
ไม่ยังก็ เออ จบแบบเท่ๆ ไฟดับเลย
แม่จับมือในลูก โอ้ย อีแม่โชคลาภหลายๆ เด้อลูกเด้อ
มันหมานเด้อแม่เด้อ
อุ้ย บอกก็ว่าเด้อทองกันนะ โอ้ มุงอิง มุงอิงเพียง โอ้ มุงอิง มุงอิงเพียง อันเจ้าบอสนุเป็นบ่ ว้า
บอสนุพะนะ โอ้ย ตกไกลแล้วบัดนี้
จบแบบเท่ๆ มาปุ๊บไฟดับเลย
แต่ว่าบางร้าน
โอ้แต่ว่าคนที่หลายอยู่มื้อนี่ คาดว่า
ตรงนี้ถึงหมื่นไหมคะ
เต็มสังกะสีแน่นอนครับ
น่าจะหมื่นไหมคะ
โอ้บ่ได้ฮอดหมื่นคนหรอกครับ 4-5,000 นี่ก็ผมว่า
ได้แล้ว
ได้จาก 3,000 นี่คนจัดยิ้มแล้วล่ะรถเนี่ย
แต่ตอนนี้บัตรแข็ง 3,000 แล้วครับ บัตรแข็งก็ 3,000 แล้ว ขอมาเติมอีกสัก 3,000 นี่ก็
ใช่ใช่ตื่นจาก 3,000ก็เนาะพอ6,000
ยิ้มเลยนะครับ ครับ
ครับ แค่ไม่มีฝนก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
ใช่ใช่เมื่อตอนกลางวันนี้ฝนเหมือนจะตกแล้วค่ะ
แมนครับ
เจ้าที่แถวนี้เพิ่นดีภูมิเจ้าที่เพิ่นดี
ครับ จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา
ได้เวลานะครับได้เวลา1 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตัด ไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทางน้องนะครับได้เปลี่ยนอิริยาบถนะครับผมได้ relax นะครับผมเดี๋ยว อีกสักครู่นะครับไม่นานนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่
เออ
check sound นะครับ
มาเอาเพิ่นกับปั๊บนี่แหม่
เดี๋ยวแอดจะขอไปเช็คอุปกรณ์ให้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมในไลฟ์นี้ครับเดี๋ยวอีกไม่นานครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ช่วง check sound นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
แม่ให้เลยหรือเปล่า แม่ให้เบิร์ด
บัตร120ค่ะ
นั่นที่ล่ะ เอ้ยโทรหาไผทุกมือนี่ก็โทรหาหยาแห้งสักอย่าง
ได้เวลาแล้วครับ
อ้าว
เอากุญแจห้องสมุดมาคืน
โอเคค่ะ
แต่บ้านเขายังไฟดับ
เดี๋ยวกำลังโทรหา ไม่รู้ว่าเพิ่นพ่วงไฟไหนให้นะ
ก็นั่นแหละ
ไม่รับสายค่ะ
บางคนเพิ่งก็ซื้อบัตรแข็งเพิ่งก็ย่างเขาเลยนะครับเพิ่งก็เช็ค
มาแล้วมาแล้ว
หันหน้ามาหาผู้ชม
หันหน้ามาหาผู้ชม แม่นค่ะ เข้าวัดเลยค่ะ เข้าวัดเลยค่ะ อุ้ย จะได้จะบ่รับสาย ผอ.รับไหม
ไม่รับ
แต่ว่าข้างในไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้างในมันใช้เครื่องปั่นไฟนะ ใช่ ใช่ ข้างในน่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟ ถ้างานในโรงเรียนก็น่าจะดับ
เริ่มเช็คคุยกันเริ่ม
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ตรง เมียน มันสิบ่ตรงกับหางบัตร
เออ อย่างมันเป็นจังซั่นล่ะ
เมียน เมียน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิ
บ่ บางคนเพิ่นบ่มีเงินสดมา
เมียน บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่น มันสิมีกรรมการเงิน
อาจารย์มันยาก
ห่อนที่แบบเป็นน้องอุ๋งอิ๋งห่อนเลย
ปกติข้างในมี
อุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าเพิ่นชอบแบบนี้
บอก
ถือพัดเมื่อมี
น้องอิ๋งขายบัตรเอง
ผอ.คะ สวัสดีค่ะ ผอ.คะ สวัสดีค่ะ อ้าว นอนตื่นแล้วเหรอ
อ้าว กำลังอีติดแล้วเมื่อกี้นี่ ว้าว
เอ้า อันนี้คุณนอนได้ไงนี่
ไฟมาแล้ว อ้าว คนดัง โอ้ ขอบคุณครับลูก
อยากถ่ายรูป
ได้ ได้ หนูจะถ่ายรูปกับพี่คนไหน รอไฟก่อน รอไฟก่อน
เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ